เอ้าโอ้โห
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
ท่านมา ล่อไก่ไปหาไก่
อัปเดตเพิ่มเติม วันที่สอง ตุลาคม วันนี้เราจะเริ่มเอาทรายปรับ ระดับ วันนี้ห้าคิวนะครับเนี่ยห้าคิว ไม่รู้นะ ไม่น่าพอน่าประมาณสักสิบคิว เนี่ยช่างใหญ่ผมกำลังเข็นอยู่
ติดคิวอย่างมีนะ
ช่างกุ้งนะครับช่าง ช่างกุ้งนะครับ ช่างกุ้ง ใช้บริการได้นะครับ ช่างกุ้ง ช่างกุ้งคลองห้านะครับ ตัวจริงเสียงจริง ใครมีงานแถวคลองห้าใช้บริการได้นะครับ ราคากันเอง งานเสร็จเหลือไม่เหลือว่าอีกทีหนึ่ง เอาละ ทีนี้ก็กลบพวกบ่อซึมเรียบร้อย
บอสบอส ขวานั้นต้องเปิดไว้นะอย่าหอบนะ
โอเค โอเค โอเค